แล้วถ้าเขาปฏิเสธล่ะ
ก็ไม่เป็นอะไรค่ะ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้าง สบายดี
นย.แพรว นักโทษหญิงในคดีฉ้อโกง หญิงสาวที่พลาดโอกาสดูแลแม่และลูกๆของตัวเอง เพียงเพราะหลงผิดกับเงินที่ได้มาง่ายๆ แต่ต้องแลกด้วยอิสรภาพของชีวิต แต่ในความมืดมนของเรือนจำ เธอยังมีความหวังเล็กๆที่เก็บซ่อนไว้มานาน นั่นก็คือการได้เจอพ่อที่พลัดพราก และวันนี้ความหวังนั้นได้ถูกฝากไว้กับอีเต้ยอีจันครับ
เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราฝากความหวังเต้ยไป
นอนคิดว่าจะเจอไหมพ่อจะอยู่ไหมอะไรอย่างงี้
อืม
นอนคิดอยู่ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็กลัวพ่อไม่มา
กลัวพ่อไม่มา
กลัวพ่อปฏิเสธ <chuckles>
แล้วถ้าเขาปฏิเสธล่ะ
ก็ไม่เป็นอะไรค่ะ
แล้วถ้าวันนี้คุณพ่อดูรายการอยู่ อยากบอกอะไรคุณพ่อไหมครับ
อยากบอกว่า อยากกอดพ่อ
อยากกอดพ่อ
ใช่
ทำไมอยากกอดพ่อ
หนูไม่เคย ไม่เคยได้สัมผัส ไม่เคยเห็นคำว่าพ่อ
วันนี้เข้ามาอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับความหวัง
<chuckles>
<laughs> บอกก่อนละกันว่าไปตามหาคุณพ่อมาให้แล้ว
ค่ะ
อืม ข้อมูลของคุณพ่อที่ ที่ เอ่อ แพรวบอกเต้ยมายังไงนะครับผม
พ่อเป็น เอ่อ รับราชการอยู่ที่สน.ทุ่งครุ
เป็นตำรวจไหม
ใช่ค่ะ
เป็นตำรวจใช่ไหม
หนูรู้แค่นั้น
รู้แค่นั้น สน.ทุ่งครุ
ค่ะ
กลัวไหมว่าการที่พ่อเป็นตำรวจ
กลัวค่ะ
แต่เราอยู่ในสถานะนี้
ใช่ค่ะ
กลัวอะไร
กลัวพ่อรับไม่ได้ด้วย ที่ลูกต้องมาอยู่อย่างนี้
ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ข้างนอกเป็นคนธรรมดา
ค่ะ
ปกติ เราก็อาจจะลุ้นได้ที่ไม่หนักใจเท่านี้
ใช่ค่ะ
เนาะ ว่าเขาอาจจะอยากมาเจอหรืออาจจะไม่อยากมาเจอ แต่สิ่งที่เราอยู่ตรงนี้ วันนี้เราเป็นนย.
ค่ะ
มันก็ต้องคิดหนักกว่าเดิมหน่อย ถูกไหม
ถูก
จริงๆ ถ้าเราอยู่ข้างนอกวันนี้ เราอาจจะไปหาคุณพ่อได้เลย
ค่ะ
แต่วันนี้เรายังไปไม่ได้ จุดนี้บอกอะไรในใจเราไหม
มันจุก มันพูดไม่ออก รู้แค่ว่าอยากเจอ อยากเห็น
อืม
อยากกอด แค่นั้น อยากรู้ว่าพ่อยังอยู่ดีไหมอะไร แค่นั้นเอง
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจันเอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า